สวัสดีจ้า เอ้ย ทำอะไร ไม่ลงคลิปหลายวันเลยนะเธอเนี่ย ดูพี่น้องคนนะ เอ้ย อย่าไปอม อย่าไปอม นี่มันสายชาร์จแบตพอนะลูกนะ เบิ่งพี่น้องร้องเพลง ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรแล้วก็มาหน่อย เอ้ย ทำอะไร มันเอ้ย มานาคิดถึงลุงป้าน้าอาบ่ลูก มันเด้อพี่น้องเอ้ย มันน่ะ เอา ย่าง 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 หม่องนี้หม่องเพิ่นเล่นเด้อพี่น้อง บ่อนพ่อนี่เป็นหม่องเพิ่นอันยองมันดอก หุ่นหมดเป็นหยังก็ได้ ให้เพิ่นย่างเล่น ให้เพิ่นยอง เอา เดินมาเร็ว เดินมา หัวเหม็ง <laughs> เอาย่างโย จับได้บ่ เอ้ย ข้างหลังพุ่นน่ะ เออ เอาย่างฮะนี่ ย่างมา จิ๊บ เบ้ย พี่น้อง มึงดูพี่น้อง เบ้ย <laughs> มันไหน นั่น นั่น เบ้ย มันนะจ๊ะ วันนี้ก็จะไปหาหมอ หลังจากถ่ายคลิปนี้สิพาเพิ่นไปหาหมอพี่น้อง เพิ่นเป็นหวัด ต้องไปเอายาไปฉีดยาซะหน่อย ต้องไปดูแลสุขปุ่มภาพหน่อยพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ่สบาย เป็นหวัด จักเพิ่นเฮ็ดจังไดแล้วก็แล้วแต่หมอ ครับผม ไม่สบายต้องไปหาหมอนะจ๊ะ นั่นเห็นบ่ โอเคจ้ะ ไปหาหมอใช่ไหมลูกวันเนี้ย เราจะไปหาหมอกัน จ้า เห็นบ่พี่น้อง